ดูนี่ครับนี่ตั้งการ์ดด้วย โอ้ damage 4,200,000พระเจ้า ไป เลเวล3สวัสดีครับท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมครับคาเนกิเคล่าใหม่คาร์ด SSS หรือ Triple S เดี๋ยวเรามาดู stat พื้นฐานพร้อมกันฮะนี่พลังลบ 173,000 พลังโจมตี 46,000 พลังป้องกัน 34,000 HP 800,000 กว่าครับ บอกเลยว่าโคตรสุดยังไม่หมดเท่านี้นะ นี่ครับเซลล์100คะแนนทุกอัน แล้วก็อัพตันด้วยครับ ID นี้ไม่ใช่ตันแค่ตัวละครนะเซลล์ก็ตันครับเดี๋ยวผมพามาดูออฟเซลนะสีแดงจะเป็นออฟการโจมตี crit damage แล้วก็ pen rate ครับ ออฟรองจะเป็นออฟคืนชีพ อันนี้ก็เป็น damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น 15% ต่อไปเป็นสีเหลือง yellow นี่ฮะ พลังป้องกัน เป็นออฟบวกพลังป้องกันแล้วก็อัตราบล็อก ออฟเสริมก็คือสะท้อน damage กับ damage ที่ได้รับลดลงต่อไปเป็นสีเขียวเหนี่ยวไกฮะนี่ครับเป็นออฟ HP กับอัตราดูดเลือดบอกเลยว่าออฟ HP อ่ะแม่งโคตรถึกอ่ะแล้วยิ่งใส่กับตัวนี้ด้วยทีมอันเทคุแม่ง buff เยอะจริงๆเว้ยท่านผู้ชมคือแบบทั้งถึกทั้งตีแรง อันนี้ออฟรองครับ ภายใน2รอบแรกจะเพิ่มความสามารถโจมตี 3% อันนี้ก็ดีนะ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น 10% damage ที่ได้รับลดลง 10% ยังไม่หมดฮะท่านผู้ชม ยังเหนือศักยภาพของ ID นี้ก็เป็นเลเวล5เลเวล6นะครับใส่เป็นสีไฟจราจรนะเหลืองแดงเขียว อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาพูด passive เด่นๆไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้แล้วกันเจ้าตัวนี้นะครับมี passive ที่สามารถยั่วยุได้แล้วก็ passive เพิ่ม buff ความสามารถพื้นฐานทั่วไปนะครับแล้วก็ อีก skill หนึ่งที่ผมชอบก็คือ เมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราหาก HP ของตัวเองเนี่ยต่ำกว่า 50% จะสร้างการโจมตีแก่ตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุด 180% นะครับก็คือตีฟรีแหละเริ่ม turn มาตีฟรีหนึ่งรอบ และก่อนตัวเองตายนะครับจะสร้าง damage ให้กับศัตรู ที่มีพลังโจมตีสูงสุดเหมือนกัน 300% ทันทีนะฮะ skill นี้แหละเป็น skill ที่ผมชอบมาก แต่เวลาเล่นจริงจะได้ใช้เยอะหรือเปล่าก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ คือถ้าเกิด เรื่องมันต่ำกว่า 50% เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะตายก่อนหรือว่า <laughs> จะได้ใช้ skill แค่รอบเดียวนะก่อนจะไปเล่น PVP เรามาตีบอสกันก่อนดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวละครตีเดี่ยวนะครับผมอยากรู้ว่า damage มันจะแรงแค่ไหนเวลาตีบอส มาฮะ เรามาดูการเลเวล1ก่อนเลยครับไป ต่อไป turn โอ้โห turn หน้าเป็นการเลเวล3ท่านผู้ชม เอาแล้วผมลืมดู damage การเลเวล1
私は悪だ。
เอ้ยคูณ4แม่งเร็วไปว่ะ คูณ2พอครับเดี๋ยวดู damage ไม่ทัน อ่ะคูณ2ก็ช้าชิบหายเลยทีนี้ เธอเราละมาเรามาดู damage level 3กันครับ เดี๋ยวขอใช้ตัวอื่นไปก่อนได้ไหม อ่ะ นี่ฮะ damage level 3โทกะสีเขียวก็ตีแรงนะ
はい。
ดูโทกะสีเขียวโอ้โห damage เป็นล้านอ่ะดูนี่ครับนี่ตั้งการด้วย โอ้ damage 4,200,000พระเจ้า โอ้ my god โคตรแรงอ่ะ ถ้าไปเล่น PVP จะขนาดไหนวะ ตอนนี้เรายังเหลือการเลเวล2ใช่ปะมาเดี๋ยวผมหาการเลเวล2ก่อน แต่เหมือนจะไม่มาเลยครับการ ไม่มาเลยรอ turn หน้ารอเทิร์นหน้าท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเพลินๆไปก่อน
殺しに来なさい。
ดูนกฮูกระบำเพลินๆไปก่อน ท่านผู้ชมต้องเห็นทุกการ์ดฮะ โอ้โหการ์ดไม่มาเลยเกมพวกสตีนอ่ะ มาละมาละเรามาดู damage level 2ครับ นี่
殺しに来なさい。
ไป คูณ2นี่ตั้งการฮะโอ้โคตรเท่2,700,000ประมาณนี้2 ล้านกว่า สุดว่ะไปเล่น PVP ดีกว่าไปอยากเล่นละ รีบรีบรีบ ไปครับเรามาลง arena ดีกว่า นี่ฮะทีมตามนี้เลยนะครับเป็นทีมอันเทคุ buff เยอะจัดเขาบอก โอ้โหแล้วตอนนี้พี่แกอัตราชนะ 100% ฮะ โอ้โห ทำผมไม่กล้ากดเลยแต่ถ้ากูแพ้ได้เป็น 99% เลยนะ <laughs> ไงก็คลิปนี้ขอกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ไป ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสัญญาว่าจะหาตัวละครเทพๆมารีวิวให้ดู นี่ครับ เรามีโอกาสได้ใช้การเลเวล2นะ เดี๋ยวเราจะ ใช้สีฟ้า buff ไปก่อนแล้วก็สีแดงโจมตีอายาโตะแดงฮะ อ้าวการเลเวล2เรามาละ อ่ะดูดิ
はい。
ดูครับเลเวล2อ้าว ไอ้เหี้ยติดบล็อกไอ้สัตว์ โอ้โหกูไม่ชอบทาทาระเลยแล้วอดดูเลย damage เข้า1ไงฮาดิ ตี1ไง <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเอาใหม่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  test ยากเหมือนกันนะครับใน PVP ถ้าเจอทาทาระเนี่ย damage
行くぞ。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ตอนนี้มีตัวละครยั่วยุด้วยเอ้ยมี skill ยั่วยุด้วย
行くぞ。
ผมไม่ค่อยชอบ skill ยั่วยุมันเลยอะผม ไม่อยากให้มันตาย มาดูใหม่มาดูใหม่การเลเวล2มา อ่ะผมใส่เลเวล1ไปด้วย
はい。
นะครับ ฟึบฟึบฟึบโอ้1,300,000ไอเชี่ยการ์ดเดียวตายเนี่ยยอมแพ้เลย เชี่ยถ้าเกิดเราวิเคราะห์กันนะถ้าเกิดมันไม่มีทาทาระผมว่าการ์ดเลเวล1เลเวล2อ่ะครั้งเดียวตายอ่ะ ไอ้ไม่ได้เวอร์นะเว้ย damage เป็นล้านอ่ะคือเลือด เดี๋ยวผมพาไปดูเลือดอายาโตะ เลือดตัวละครส่วนใหญ่มันมีไม่ถึงล้านหรอกครับท่านผู้ชม
霧島どうかですけど。
เนี่ย
世界は力だ。
700,000เห็นปะมัน
物事は力の。
มีประมาณ 700,000 800,000เลยเลือดอ่ะ และตัวนี้ damage เป็นล้าน ไปครับอุ้ยเชี่ย พลังทีมนี้โคตรใกล้ผมอะ เกมนี้เป็นศึกต่อสู้พลัง 900,000 กับ 900,000 ฮะอ่ะ เรามาดูกันว่า จะเวอร์ไหม damage เหมือนเดิมฮะ แต่ครั้งนี้เราใช้เลเวล1นะครับอยากรู้ว่าจะแรงแค่ไหนไป
はい。
ฟึบฟึบ เลเวล1 700,000
おとなしくくたばんな。
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แสดงว่าเลือดมันไม่ใช่700,000ดิถ้าเกิด700,000นั้นมันลดเท่านี้เฮ้ย ผม วิเคราะห์ผิดขออภัยครับ
行くぞ。
ไม่ มา เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ฮิวก่อน มา
はい。
ฟึบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโห
殺しに来なさい。
damage เป็นล้าน การเลเวล1 damage เป็นล้านอ่ะ งั้นก็แปลว่าน่าจะ2
私は悪。
turn ถึงตายนะถ้าประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเล่นจริงเราเจอทาทาระด้วยไง ต้นคลิปที่พูดข้อมูลผิดก็ขออภัยนะครับวันนี้ตื่นเต้นไปนิดนึง
失せろ。失せろ。
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ยตะขาบมันดุจังวะ
行くぞ。
ดู passive ของมันครับนี่อันนี้เป็น passive ครับก่อนตายจะโจมตี เอ้ยตะขาบนี่มันปัญหาละ มึงเป็นตัวปัญหาใช่ไหมฮะ ฆ่าก่อนเลยตัวปัญหา
殺しに来なさい。
ติดบล็อกไอ้สัตว์
私は悪だ。
ปุ๊บ ปุ๊บ ตะขาบตายไปละไอ้ตัวปัญหาตายละมา
おとなしくくたばんな。
ผมชอบนะครับทีมที่พลังสูสีแล้วก็ไม่กดยอมแพ้มันได้เล่นยาวๆดีไง
失せろ。
ถึงคาเนกิของกูจะตายไปแล้วก็เถอะนะ <laughs> แต่ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมสนุกนะฮะกับทีมอันทิคุของคุณชาติอุ้ยชิบหายละ
行くぞ。
เหมือนทีมเราจะแบบ จะรอดเปล่าวะ ท่านผู้ชม รอดปะรอดปะ
はい。
ปึ๊บ หิวไปก่อนปึ้ม 3 ต่อ 2ต้องรอดดิ
殺しに来なさい。
ฟุบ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  จริงๆคุณชาติเขาบอกเทคนิคการเล่นมาด้วยนะครับเวลาเจอทีมอันเทคุให้ฆ่า นกฮูกก่อน อีกตัวหนึ่งฆ่าตัวอะไรวะจำไม่ได้ละ <laughs> โทกะปะ ผมจำไม่ได้ละ
はい。
แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเทคนิควิธีชนะทุกทีมครับไม่ว่าจะเป็น อันเทคุ ต้นอัลกิริแล้วก็ CGG TCG นะ มาเกมต่อไป นี่ฮะโอ้อันนี้อะไรเนี่ย CCG ผสมอัลกิริเหรอ มาเราใช้ อันนี้เลย แล้วก็โทกะแล้วก็ปิดท้ายเป็นนกฮูกไป ชึบชึบชึบ
殺しに来なさい。
ตอนนี้คน ข้างบ้านผมคุยกันอยู่นะฮะ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วย แล้วอาโตะขอตายไปละ มาฝั่งนู้นคิดหนักเลยครับท่านผู้ชม เวลาไม่มีอาโตะแล้วเหมือนใจจะขาด <laughs> เพราะจูโซมันก็ตีเบาฮะฮิตแรกอ่ะ
早い。
เนี่ยเบาปะ300,000นะ
早い。少し。行くぞ。
นี่ มา ต่อไป เราใช้นี่ดีกว่าฮิวเลือดไปก่อนขำๆชิวๆแล้วเอานี่เดี๋ยวเราเล็งทาทาระเลย มา น้องฮู้แล้วก็คาเนกิไป
はい。
ฟืบ ตายซะไอ้ตัวปัญหา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ damage เป็นล้าน ฮู้ โคตรมันว่ะไอ้เชี่ยเล่นทีมนี้น้ำมันว่ะ ผมว่าทีมนี้ meta ในอนาคต ถ้าให้ผมจัดอันดับนะ ผมว่า อันเทคุกับต้นอัลกิเรียเก่งนะเว้ยผมว่า CCG มัน damage ยังไม่พออ่ะ ตอนเนี้ย มา เราฆ่า ตัวนี้ไปก่อนละกันชิวๆขำๆ โอ้โหแล้วการ์ดคาเนกิเคนไม่มาเลย
殺しに来なさい。
เหมือนเกมรู้ว่าผมอัดจอพอจะรีวิวแล้วไม่ค่อยออกมาเลย
殺しに来なさい。
นี่โอ้ยเจอโซมึงอื่นเนาะ ตายไปซะ ไอ้น้องฮู้นี่ก็โกงเหมือนกันนะไม่ใช่แค่คาเนกินะ ไอ้น้องฮู้ก็เก่ง
早い。
อาริมะยืนทำอะไรคนเดียวจ๊ะ ตายไปซะเหอะ
殺しに来なさい。
ตุบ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  ตุบตุบตุบติดเกาะอีก
私は悪だ。
โอ้โหเกาะอาริมะเยอะเลยทีนี้กูเหมือนปั๊มเกาะให้อ่ะ ดูฮะ damage การเลเวล 1,500,000ไอ้เหี้ย
悪く
ผมว่ามันมีโอกาส
早い。
turn เดียวตายวะ มามันจบแล้วแหละเกมเนี้ย bye bye คุณ SRWT_26 แคนอีเดน
おとなしくくたばんな。
เฮ้ยมึงไม่ตายสักทีวะ เฮ้ยเกาะมึงเยอะเนี่ย
早い。少し。
พี่นี่ก็อึดจังไป
殺しに来なさい。
เรียบร้อยมาฮะโอ้ทีนี้ไม่กดยอมแพ้ด้วยใจสู้จัดจาน เดี๋ยวเรา ตีอะไรก่อนดีอะเดี๋ยวเราลองตีจูโซไหม เฮ้ยมีทาทาระด้วยเดี๋ยวลอง damage เลยเดี๋ยวเราทดลอง damage อ่ะ นี่การเลเวล2ดูซิว่าจูโซมีเกาะจะตายไหม มาฮะ
殺しに来なさい。
โอ้โหนกฮูกเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหมึง นี่ถ้ามึงจะกดยอมแพ้มึงไม่กดไปเลยตั้งแต่แรกวะกูจะดู damage เนี่ย เกมนี้เจอพลัง 910,000 ฮะ อย่าเพิ่งกดยอมแพ้นะอยาก test damage โอ้โหเกมนี้เจอทาทาระละเรา test ได้นิดเดียวละ อ่ะ นี่
おとなしくくたばんな。
ต่อไปติด passive ชัวร์โอ้ ไม่ชอบทาทาระเลยว่ะ
殺しに来なさい。私は悪。
แต่ฆ่าอายาโตะแดงได้เว้ย เดี๋ยวเราต้องใช้คาเนกิตัวแรกแล้วครับจะได้ไม่ติด passive ก็ติดอยู่ดีแหละถ้าเกิดมันตีแรงอ่ะ
行くぞ。
ต่อไปเราฆ่าทาทาระดีกว่ามา โอ้ยโอ้ยตะขาบเอ้ย
行くぞ。
ผมว่าต้องฆ่าตะขาบก่อนว่ะ เชื่อแต่กูอยากฆ่าทาทาระว่ะไม่ชอบว่ะมาต้องฆ่าตะขาบก่อนครับ ฮิวไปก่อนเลย เลเวล2ด้วยเราใช้การ์ดแรกเลยมา ปิดด้วยนกฮูก ฟึบ ดูครับ ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย
殺しに来なさい。
ลืมดู damage ไอ้สัตว์มัวแต่ดูว่ามันติดบล็อกหรือเปล่า
私は悪だ。
ตอนนี้ตะขาบมันตายไปละ
失せろ。
แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นการเลเวล 3นะแต่มัน
失せろ。
ทำยากอ่ะ ทีมอันเทคุมันไม่มีตัว
行くぞ。
buff การ์ดไง เฮ้ยเหมือนจะได้เห็นว่ะท่านผู้ชม แต่มันจะติด passive ไปดิ ผมลากเลย เพื่อนท่านผู้ชมครับเพื่อ FC เลยนะเนี่ย จริงๆผมก็ไม่อยากแพ้นะเว้ย ไอ้เชี่ยเล่นแพ้ก็ไม่ได้นะเว้ยจริงๆไม่ควรทำนะลากมาแบบเนี้ยอ่ะ มาฮะ ไป เลเวล3ฟึบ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  ฮิตเดียวตายครับฮิตเดียวตายถ้าเกิดมันไม่มี passive แบบมันตาย damage 2 ล้านกว่า ไม่ใช่2 ล้านกว่าด้วยซ้ำมันติด damage 1อยู่ฮิตหนึ่งผมว่าประมาณ3 ล้าน ถ้าไม่มี passive นะประมาณ3 ล้าน ก็เยอะอ่ะ เกมต่อไปเลยเดี๋ยวพลังไป15,000 850,000เอ้ยทีมนี้ up สุดอยู่ แอร์ต่อเป็นซุปเปอร์ไซย่าเว้ย มา เฮ้ยเฮียลืมไปเราต้องใช้การแรกถึงจะได้เห็น damage ไม่เป็นไรเรา อย่างนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวการที่2มันจะติด passive ใช่ไหม เนี่ย ไม่ติด passive ยอมแพ้เฉย มา โอ้โหเกมนี้การไม่ค่อยโอเคเลย อันนี้เราใช้การแรกเลยฮะตามที่เราบอก ฟึบ ไป ปุ๊บปุ๊บ มันก็ติด passive อยู่ดีเว้ย คือ damage มันเป็นล้านนะผมว่านะ
殺しに来なさい。私は悪だ。
妙に静かだね。
เวลาเจอทาทาระนี่แบบ test damage ยากจริงๆแต่ผมว่ามันต้องม
行くぞ。
ีฮิตเดียวตายแหละ turn เดียวตายแหละ ถ้าผู้ชมเชื่อปะถ้าเชื่อคอมเมนต์หน่อย เพราะว่ามันเราเจอทาทาระไงเราเห็น damage ได้ไม่เต็มครับ โหการคาเนกิไม่มาเลย
殺しに来なさい。
おとなしくくたばんな。
เฮ้ย ผมรู้ละถ้าเกิดเราฆ่า
殺しに来なさい。
ทาทาระก่อนเราก็จะไม่เห็นไง
私は悪。
เกมหน้าเกมหน้า มาฮะทีมนี้พลังเกือบ900,000ครับเดี๋ยวเราจะฆ่าทาทาระก่อนเอ้ย อ่ะมึงยอมแพ้ใช่ไหมกูเจอมึงอีกรอบนึงอ่ะ มาดีมีกดยอมแพ้ปะล่ะเออ โถโถ กูเจอมึง3รอบมา ดูซิว่ามึงจะกดยอมแพ้อีกเปล่าฮะ สู้หน่อยเพื่อน ไป ขอการเลเวล2เลยแล้วกัน มา เฮ้ย
おとなしくくたばんな。
ไอทาทาระติดวงดำน่าจะไม่มี passive นะ มีเปล่าวะ แต่เหมือนเราแพ้ทางฮะเราเลยตีเบา เออกูเจอมึงครั้งที่4มา เดี๋ยวซิกูเจอมึง4รอบมึงจะสู้ไหมมา ไอ้ ตาที่5กูขอเจออีก ผมว่าผมจะเล่นเกมสุดท้ายละผมเจอคนยอมแพ้มาเยอะละอันนี้อ่านมานานแล้วเนี่ย ครึ่งชั่วโมงละมาครับ เดี๋ยวเรา อย่างนี้เลยแล้วกันมา ฝึบฝึบ ดูครับ ชุบชุบ ชุบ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  อุ้ยไม่ตายว่ะ
殺しに来なさい。
แอร์ต่อตัวนี้มันอึดว่ะทีมนี้พลัง900,000เหมือนผมนะ แต่เราได้เปิดก่อน เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม เพราะก่อนหน้านี้ผมเจอทีมยอมแพ้เยอะมาก โอ้โอ้ แต่ผมว่าตัวมันก็ไม่ได้อึดอะไรมากนะผมว่าน้องฮูกอึดกว่า
行くぞ。
โทกะเขียว ไป ตัวนี้บาร์ฟ แล้วก็ เรามาตีอายาโตะดิอ่ะ
おとなしくくたばんな。はい。
ชุบดูฮะ ชุบชุบ600,000เฮ้ยแต่ทีมนี้เขาอึดเหมือนกันนะ เนี่ยเวลาเจอพลัง900,000หรือว่าเจอทีมที่พลังใกล้เคียงกันมันจะ damage จะไม่ได้เวอร์เวิร์งอลังการฮะ มันก็จะสู้กันหลาย turn แหละ
行くぞ。うるせえな。行くぞ。
โอ้
うるせえな。
โอ้
うるせえな。
ไม่ทำไมพี่เล่นนานจังอะ
行くぞ。
โอ้ทีนี้เป็นทีมต้นเอากิริที่ สู้นานเหมือนกันนะ เรียบร้อยโอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคาเนกิคาร์ด SSS ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าเกิดอยากดูอะไรเวอร์ๆอีกก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ถ้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย